สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับวันนี้พ่อบอยงนะครับสาวหลานและก็ยายหมวยครับวันนี้เราจะมาล้างเห็ดเนาะครับมาเบิ่งวิธีการล้างเห็ดของเราครับ
เห็ดผึ้งเขาดงจ้าเก็บมาใหม่ๆจ้ะ
ดอกใหญ่ๆงามๆเลยครับนี่ครับ อันดับแรกครับใส่เกลือครับ
ใส่เกลือดำน้ำก่อนค่ะเพื่อให้มันตกล้างผักล้างเห็ดเนาะก็เฮ็ดแบบนี้จ้ะใส่ตรง
ใส่ทั้งสองกะละมังเลย
น้ำเกลือละลายจ้ะเฮาก็สิล้างเหมือนเฮาล้างผักล้างอิหยังที่เฮากินในครัวเรือนนะคะเฮ็ดเหมือนกัน
โอเคครับ
เอาเห็ดลงไปน้ำแรกจ้า
เห็ดดอกงามเนาะมื้อนี้เฮาได้หลาย นี่คือเห็ดผึ้งกระด้มหรือว่าเห็ดผึ้งหอมครับ ซึ่งเป็นเห็ดที่รสชาติดีครับ
นี่จ้ะเนี่ย
แฟนครับถามหลายเนาะครับว่ามีบ่ยังเหลือบ่ยังเหลือบ่เอานี่แหละครับก็ทยอย เฮ็ดจังซี่แหละครับ
งามยังว่าเห็ดมื้อนี้มีแต่เห็ดดอกงามๆเลย
ขาวจัวเลยเนาะ
นี่เห็ดน้ำอ้อยจ้ะกำลังออกได้สองสามดอกจ้ะ
หวานเลยแบบ
หวานแซ่บ
ครับหลังจากล้างน้ำที่3เสร็จ เราก็จะมาซาวเห็ดขึ้นใส่ตะกร้าไว้ พักให้สะเด็ดน้ำครับ ก่อนที่จะนำไปลวก หลังจากน้ำเดือดครับใส่เห็ดของเราลงไปครับ ครับหลังจากน้ำเดือดนะครับใส่เห็ดลงไปให้หมดนะครับตั้งเวลาไว้1 นาทีครับ ครับหลังจากน้ำเดือดให้ใส่เห็ดตับลงไปครับตั้งเวลาไว้1 นาทีครับ อย่าลวกเห็ดด้นนะครับเพราะว่าจะเฮ็ดให้เห็ดของเราเสียรสชาติครับ ตักขึ้นเลยครับ ล้างตักขึ้นมาแช่น้ำเย็นไว้ครับ ใส่เวลาบ่โดนครับเพียงแค่หูหลักในการทำ ก็บ่ยาก สำหรับท่านที่สนใจอยากสิ เฮ็ดเห็ดขายออนไลน์ครับแพ็คขายจังซี่ครับ เป็นการสร้างอาชีพ ไปในตัว สไตล์ล่างซ้อนครับเสร็จเรียบร้อยครับ หลังจากตัก มาแช่น้ำให้เย็นครับแล้วก็ตักขึ้นมา เพื่อสะเด็ดน้ำ อีกรอบนึง ขาวสีสะอาดงามแม่งชวนกินครับ เอา ครับถุงละ 500 กรัมนะครับ หรือว่าถุงละ 5 ขีดครับ ครึ่งกิโลนั่นแหละครับ เสร็จแล้วมาใส่เครื่องซีลครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ หลังจากซีลเรียบร้อยครับ เสร็จแล้วเราก็จะเอาไปอัดแข็งไว้ครับ พร้อมจำหน่ายต่อไปครับ